Living in Shape in Shape. Bonjour สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เช้านี้ขอทักทายทุกท่านเป็นภาษาฝรั่งเศสกันหน่อยนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้ค่ะ ไกด์คนพิเศษของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชม กรุงปารีสฝรั่งเศสนะคะ
สวัสดีครับคุณนกและคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาคุณผู้ชมบินมาถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่ผมไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับ มีผู้ร่วมเดินทางก็คือน้องบิ๊กเอ็มที่หลายคนรู้จักนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วที่นี่ถือว่าเป็นติดอันดับหนึ่งในสี่ของโลกเลยทีเดียว ที่หลายๆคนคาดหวังว่าอยากจะมาเยือนที่นี่ครับ เพราะว่าเป็นอาณาจักรของแฟชั่น และก็เป็นสถาปัตยกรรมชั้นนำของโลก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกรุงปารีสพร้อม ๆ กันครับ ที่นี่เนี่ยอยู่ใจกลางเมืองของกรุงปารีสเลยที่รวมถนน สิบสอง สายเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็สายหนึ่งก็คือมุ่งตรงสู่ชองเอลิเซ่เป็นถนนแห่งแฟชั่นที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีครับ
ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณหมอโกศินทร์แล้วนะคะ ทริปนี้ต้องพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับนวัตกรรมนี้ ครอบครัวบิชอปค่ะ ซินดี้จะพาไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไรกัน ต้องติดตามชมให้ได้เลยค่ะ
Happy Family Tips and Trip สวัสดีค่ะ วันนี้ซินดี้มาพร้อมกับตุ๊กตามือค่ะ อุปกรณ์พิเศษที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ให้กับลูกๆของซินดี้ค่ะ เพราะซินดี้รู้มาว่ากระบวนการเรียนรู้ของเด็กนั้นต้องประกอบไปด้วยการได้ลงมือทำและเกิดความสนุกระหว่างการเรียน ซึ่งทั้งสองส่วนนี้จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว ซินดี้จึงเลือกของเล่นมาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของลูก อย่างตุ๊กตามือพวกนี้นะคะ ใช้ตั้งแต่รุ่นเลล่ามาถึงรุ่นเอเดนเลยค่ะ แต่ตอนนี้ซินดี้เริ่มหมดมุกแล้วค่ะ ซินดี้เลยต้องไปหาหลากหลายวิธีที่จะช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้สนุกและก็มีความสุขกับการเรียนค่ะ ทริปครอบครัวของเราวันนี้ก็คือพาเด็กๆ ไปเข้าคอร์สเสริมทักษะจะได้เรียนแล้วก็เล่นอย่างสนุกสนานที่จูโน่พาร์คเมโทรค่ะ
แล้วเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เราต้องมีคาร์ซีทให้นั่งตลอดการเดินทางนะครับ
ใช่ค่ะ และรถคันนี้นะคะก็เปิดประตูได้กว้างทำให้นำคาร์ซีทเข้าไปวางบนเบาะได้อย่างสะดวก และเด็กๆก็สามารถขึ้นไปนั่งบนคาร์ซีทได้ง่ายเลยค่ะ พร้อมค่ะ ที่จูโน่พาร์คเมโทรแห่งนี้มีคอร์สเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กในทุกช่วงวัยซินดี้จึงสามารถพาลูกๆมาทำกิจกรรมพร้อมๆกันในครั้งเดียวกันค่ะ เป็นคอร์สเสริมสร้างพัฒนาการสำหรับเด็กเล็กอายุประมาณ หนึ่ง ขวบ แปด เดือนถึง สอง ขวบ หก เดือน ซึ่งเป็นกิจกรรมผ่านสื่อของเล่นนิทานเพื่อเน้นการใช้มือสัมผัสและตามอง ส่วนเลล่าอายุ สี่ ปีซินดี้เลือกคอร์ส Brain Adventure ทู ที่ช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหาและการตัดสินใจผ่านเกม ของเล่น สื่อการสอน เพื่อฝึกให้เด็กมีกระบวนการคิดที่เป็นระบบ Round the mountain when he comes, yeehaw, he'll be coming อาจจะเต้นหรือจะขี่ม้า ไอเดียดีมากๆเลยนะคะ จากของเล่นกลายเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นบทเรียนต่อไปค่ะ อีกหนึ่งข้อดีของการเรียนแบบนี้ก็คือเด็กๆสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดี นี่แหละค่ะ Happy Family Tips and Trip ในแบบของ Cindy บ๊ายบาย
Chevrolet Spin Living in Shape in Shape Living in Shape in Shape สำหรับน้องๆที่ใฝ่ฝันอยากเป็นเชฟนะคะ มาแล้วค่ะ ยังเชฟกับน้องนัชชา พร้อมไปเจอกันเลยนะคะ เย้ แล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือช่วงยังเชฟกับน้องนัชชาค่ะ Bonjour
สวัสดีค่ะ ปังชูค่ะ แปลว่าสวัสดีเป็นภาษาไทย เอ้ย ภาษาฝรั่งเศสค่ะ
อืมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนคะน้องนัชชา
Eiffel Tower ค่ะ
ค่ะ อยู่ในปารีสนะคะ ประเทศฝรั่งเศส ถือว่าประเทศที่มีความโรแมนติกมากเลยนะคะ แล้วผู้คนก็ชอบ
Cheers
Cheers แล้วสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็เป็นเมนูของว่างยามบ่าย
ชีสทูน่าไข่กุ้งค่ะ
บนคานาเป้ค่ะ
Sandwich closed sandwich.
And you know French people French people หรือว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาไม่ทาน closed sandwich เขาทาน open sandwich เพราะฉะนั้นคานาเป้นะคะจะเป็นศัพท์ใหม่วันนี้คานาเป้หมายถึง open sandwich หรือว่าแซนด์วิชที่มีหน้านั่นเอง เดี๋ยวลงมือทำกันเลยค่ะ เรียกถูกๆเลยเรียกว่าอะไรนะ
Whole wheat bread
อันเนี้ยกดลงไปในขนมปังใช่
กดลงไป Mixing bowl จะใส่เกลือลงไปในถ้วยนะคะ มายองเนสไข่ค่ะ มันไม่ใช่ egg อย่างเดียวแต่ว่า boil egg ทูน่านะคะ
กระโดดลงไปในชามเลย
Mix it all together.
เตรียมชีสอันนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ แล้ว ชีสเนี่ย
I love cheddar cheese.
โอ้ me too ค่อยๆวางนะ แล้วก็ค่อยๆทาให้เป็นวง อ่า เยี่ยม Okay, that's good.
อันนี้เอาไว้ตกแต่งค่ะ ก็คือไข่กุ้งและ
พาสลีย์ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ คานาเป้ชีส ทูน่าไข่กุ้งค่ะ
เยี่ยมเลย มาดื่มชากันแล้วนะคะ โอ้โห เมนูคานาเป้ของน้องนัชชานี่น่าทานจังเลยนะคะ ขอปรบมือให้เลยค่ะ พูดถึงเรื่องความรักความโรแมนติกแล้วเนี่ย การกอดก็เป็นการแสดงความรักที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลากับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะอ่ะขอกอดเธอหน่อยสิ คุณผู้ชมคะ วันนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเคล็ดลับที่จะช่วยสมาชิกทุกคนในครอบครัวใกล้ชิดกันอย่างอบอุ่นค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับดีๆจากนักจิตวิทยาจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการกอดค่ะ ว่าแล้วขอกอดทีนะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะเขาชื่อว่าพี่หมีเพียวแบร์ค่ะ
อานุภาพของการกอดเนี่ยเราฟังแล้วคล้ายๆ กับเป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเดียว ค่ะ กอดกันเนี่ยนะคะ สารเคมีในสมองเนี่ยมันเริ่มหลั่งออกมา แล้วก็ทำให้บรรดาผู้ใหญ่ คนตัวโตๆที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ยยังคงได้อะไรมากมายจากการกอดด้วยค่ะ
ข้อดีของการกอดมีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือรู้สึกดีทั้งคนกอดแล้วก็คนถูกกอดค่ะ แล้วยังสามารถส่งต่อถึงความรู้สึกรักแล้วก็ห่วงใยถึงกันอีกด้วยนะคะ การกอดเป็นการสื่อสารที่ดีที่สุดนะคะทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้บ่อยที่สุดเลยละค่ะ และยิ่งเป็นการกอดที่หอมนุ่มด้วยแล้วแล้วก็กอดนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เคล็ดลับบอกรักแล้วก็คลายเครียดที่ทำได้ง่ายที่สุดของคนในยุคนี้สรุปตรงกันก็คือการกอดนะคะ กอดกันให้มากขึ้น กอดกันให้บ่อยขึ้นนะคะ สร้างสายใยรักในครอบครัวให้อบอุ่นค่ะ
และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์กันแล้วนะครับ
ครับผมคือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ยังยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับที่นี่เองสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นเรียกพระราชวังนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่เก็บศิลปะระดับโลกไว้หลายชิ้นเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือภาพของโมนาลิซานั่นเองครับ
สังเกตได้นะครับว่าตรงนี้นักท่องเที่ยวจะนิยมมาถ่ายรูปกันเพราะว่าเป็นจุดที่เห็นหอไอเฟลได้อย่างชัดเจน
อืม ใช่ครับซึ่งลานตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราเรียกว่าลานโทคาเดโลนะครับซึ่งเป็นจุดที่ใครที่อยากมาเยี่ยมชมหอไอเฟลต้องมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้ครับ
มากๆเลย
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าที่กรุงปารีสเนี่ยมีเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆ แล้วใครๆก็หลงรักนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมปารีสกันให้มากกว่านี้ หนูดีค่ะวานเนซ่าเรสเธอมีเคล็ดลับนะคะที่ดีๆ มากๆเลยที่จะช่วยส่งเสริมให้เด็กๆรักการอ่านขอต้อนรับหนูดีเลยค่ะ Hey ladies!
หนูดีเองเนี่ยชอบสนับสนุนมาก
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีวิธีการเลี้ยงเพราะพ่อแม่เดี๋ยวนี้ชอบถามนะพี่นกค่ะ
ค่ะ
เลี้ยงลูกยังไงเด็กถึงรักการอ่าน
อืม
แล้วหนูดีก็จะชอบถามกลับเขาว่าเอ่อแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่านหนังสือหรือเปล่าตอนอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยพ่อแม่จะไม่อ่านเลยแต่บังคับให้ลูกอ่าน
อืม
แล้วเด็กก็จะรู้สึกว่าอ้าวทำไมฉันต้องมาเปิดหนังสือแต่พ่อแม่เนี่ยไปนั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดูละครเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิดการเปรียบเทียบว่า
อือฮึ
เอ๊ะหนังสือมันเหมือนกับเป็นเรื่องการบังคับเป็นเรื่องของการเรียนเป็นเรื่องการ
ค่ะ
โดนดุหรือเปล่าถ้าไม่ทำ
อืม
หนูดีก็เลยจะมีอย่างถ้าที่โรงเรียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะคุยกับผู้ปกครองว่าจะมีวิธีแค่ สองสาม วิธีให้จำในการที่เลี้ยงลูกให้รักการอ่าน
ค่ะ อืม
อันนึงเนี่ยสำคัญมากคือพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่าง
ค่ะค่ะ
จะมีช่วงอ่านหนังสือแม่ก็เล่มหนึ่งลูกก็เล่มหนึ่งพ่อก็เล่มหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะให้พ่อแม่เนี่ยให้รางวัลลูกเป็นการอ่าน
อืม ค่ะ
ก็คือสมมติเด็กทำตัวดีน่ารักก็
ค่ะ
บอกว่างั้นเดี๋ยวนะวันนี้ลูกน่ารักมากเลยเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ยเราไปที่ร้านหนังสือแล้วจะให้อยู่ในร้านหนังสือไปเลยชั่วโมง
ค่ะ อืม
เหมือนกับว่าให้เขารู้สึกว่าเนี่ยหนังสือมันเป็นรางวัลของชีวิตแล้วก็อันที่สามเนี่ยหนูดีว่าอันนี้สำคัญมากมันได้กับตัวหนูดี
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าให้เลือกนักเขียนคนหนึ่งที่เราเนี่ยชอบในฐานะพ่อแม่เราให้ลูกเนี่ยตามงานนักเขียนคนนั้นเหมือนให้ตามแบบว่าเป็น
ค่ะ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับนักเขียนคนนั้นไปเลย
อะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้นักเขียนไปเลย
เป็นแฟนพันธุ์แท้ไปเลยถ้าพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกเนี่ยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษก่อนสมมติว่าต้องการชอบภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็จะแนะนำเป็นหนังสือรางวัลนะคะจะเป็นกลุ่มหนังสือรางวัลก็คือว่าเอ่อถ้าเป็นนิทานภาพก็จะแนะนำเป็นกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Caldecott
ค่ะ
คือมันจะมีตราสีทองแปะอยู่ข้างหน้าเลยเขียนว่ารางวัล
อือฮึ
Caldecott Award
ค่ะ
ก็จะเป็นนิทานภาพสวยมากพี่นกถ้าเป็นวรรณกรรมเยาวชนคือเด็กโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย
อือฮึค่ะ
ไม่ค่อยมีภาพแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นรางวัลชื่อว่า Newbery Award ชื่อเล่มที่ชอบที่สุดเลยนะคะเพราะตัวเอกเนี่ยเป็นเด็กเอเชีย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ชื่อว่า A Single Shark ถ้าเป็นหนังสือรางวัลของคนไทยก็จะเป็นเรื่องส้มสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
ก็ชอบเนาะ
แหมวันนี้หนูดีมาทั้งทีนะชวนคุยเยอะเลยค่ะเดี๋ยวจะทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะที่มีกลิ่นอายของฝรั่งเศสมาฝากทั้งคุณผู้ชมแล้วก็หนูดีด้วย
ค่ะ อือหือ โอ้โห
โหเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการแนะนำให้เด็กๆรักการอ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
ในครัวของเราค่ะก็เลยจะมีเมนูนะที่สามารถเสริมสร้างเซลล์สมองเด็กๆได้ด้วยเมนูโรตี
โอ้ตาย กับแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
ซึ่งนะคะ
เน้นเลย
ส่วนผสมแน่นอนเลยค่ะก็จะมีเครื่องเทศหลากหลายอย่างกระวานเทศค่ะหนูดีค่ะแล้วก็จะมีกานพลูค่ะอันนี้ก็เป็นอบเชยแต่ขาดนะคะอีกหนึ่งส่วนผสมสำคัญเลยค่ะนั่นก็คือโป๊ยกั๊กค่ะ
ตัวนี้บอก แป๊บเดียวกลิ่นก็ขึ้นมาแล้วอ่ะจริงๆอือหือ
อืม ใช่เนี่ยค่ะลงกระทะแล้วก็คั่วเบาๆหนูดีเป็นคนคั่วก็ได้ค่ะคั่วให้หอมเลย
ค่ะ
นี่จะให้หอมยิ่งขึ้นและให้ความหอมเขาเนี่ยออกมาเป็นของเหลวนิดนึงนะคะก็จะเติมส่วนที่เป็นน้ำมันเมล็ดชาลงไปค่ะเราก็จะเอาเครื่องเทศสดค่ะซึ่งก็จะมีหอมแดงนะคะกระเทียมนะคะแล้วก็ขิงค่ะ
อื ม คือเครื่องเทศนี่มันดีกับสมองด้วยนะพี่นกนะที่เขาถึงขั้นว่าให้กินอาหารอินเดียสัปดาห์ละครั้งเพื่อบำรุงสมอง
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ แล้วตัวที่บำรุงสมองนะคะก็คืออันนี้แหละค่ะผงกะหรี่มีเคอร์คิวมินสีเหลืองนะคะอันนี้มันละลายน้ำได้เลยค่ะหนูดีค่ะ
อือหื อ อ๋อละลายก่อน
ใช่ค่ะโอ้ยเดือดแล้วนะคะก็นำส่วนที่เป็นสะโพกไก่ใส่ลงไปเลยพอหนังไก่ตึงแล้วนะคะหนูดีค่ะเทกะทิลงไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะหนูดีค่ะเราก็สามารถใช้น้ำตาลค่ะ
อืม
เกลือนะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวปรุงรสแล้วก็ตามด้วยนะคะมันอะไรเอ่ยขี้บ่น
มันเทศ <laughs> นี่นะคะ
ค่ะลงมาได้เลยค่ะ อ่าแล้วก็ตามด้วยฟักทองเลยค่ะ
ฟักทองนะคะ
จ้าค่ะพอมันเทศกับฟักทองสุกแล้วนะคะก็ใส่มะเขือเทศตามลงไปได้เลยเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูโรตี
กับแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
มาทานด้วยกันนะคะสำหรับเมนูมื้อเช้านะคะถือว่าเป็นเมนูที่สำคัญที่สุดเลยค่ะหนูดีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะมื้อเช้าที่มีการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยสมองของเราค่ะเมนูสมูทตี้จินเจอร์เบอรี่ค่ะ
อันนี้เป็นนมสดค่ะ
ค่ะตามด้วยขิงนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็คือโยเกิร์ตค่ะพี่นกค่ะ
ค่ะใช้รสธรรมชาตินะคะ
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ
<laughs> และอันนี้ก็คือบลูเบอรี่
แล้วก็เกล็ดข้าวโอ๊ตค่ะจากนั้นนะคะก็โรยเกล็ดข้าวโอ๊ตค่ะ
อืม
เราก็มีพื้นฐานให้เบอร์รี่ขึ้นไปนั่งแล้วนะคะวางไปเบาๆแล้วก็รีบเสิร์ฟเลยค่ะก่อนเบอร์รี่จมน้ำมาเชียร์ครับ
อื
เพื่อสุขภาพนะคะเมนูสมูทตี้จินเจอร์เบอรี่ค่ะ
ม
Living in shape in shape Living in shape in shape
บี เอส ซี Expert White
อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมในตอนต้นรายการนะคะว่าคุณหมอโกศินทร์มีนวัตกรรมใหม่ๆมาอัปเดตให้พวกเราฟังกันมากมายเลยค่ะจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลย
คุณผู้ชมครับ เราตะลุยกรุงปารีสมา สอง วันเต็มๆแล้วนะครับ แต่ขณะนี้เราทั้งสองคนกำลังอยู่ที่ปาเลเดกองนะครับ ที่นี่จะมีงานประชุมวิชาการระดับโลกที่ชื่อว่า เอ็ม แคส ครับ
แล้ว เอ็ม แคส นี่คืออะไรครับ
อืมจริงๆ เอ็ม แคส นะครับมีความหมายว่า International Master Course of Anti-Aging Skin นะครับ
อ๋อ
ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆ ระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ จะมีแพทย์ผิวหนัง แพทย์ศัลยกรรมตกแต่ง แล้วก็แพทย์เกี่ยวกับเวชศาสตร์การชะลอวัยทั่วโลกเลยมาประชุมร่วมกัน แล้วก็จะมาดูที่ใหม่ๆของปีนี้กันครับ จริงตัวนี้นะครับเป็นที่นี่ตัวใหม่เลย มันจะเป็นเลเซอร์ไฟเบอร์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินนะครับ ก็ทำให้เศษไขมันเนี่ยโดนกำจัดออกจากร่างกายได้เร็วขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งสำหรับคนที่อ้วนนะครับ แล้วก็ต้องการลดไขมันส่วนเกินตามตัวอย่างรวดเร็วครับ บางคนที่มีใบหน้าไม่ว่าจะเป็นแก้มตอบมือเหี่ยวคอเหี่ยวเนี่ยเขาก็สามารถใช้เจ้าไหมฉีดเนี่ยฉีดเข้าไปเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนของเราได้เองด้วยครับ
แล้วไหมแบบฉีดนี่มันแตกต่างจากการฉีดฟิลเลอร์ยังไง
จริงๆเรารู้จักเรื่องของฟิลเลอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่าการใช้ไหมแบบฉีดเนี่ยทำให้เราไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์บ่อยครั้งนะครับ เพราะเป็นหลังฉีดเนี่ยก็จะกระตุ้นคอลลาเจนเป็นของเราเองครับ ก็เป็นเทรนด์หนึ่งใน สองพันสิบสี่ นี้ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูผิวบริเวณใบหน้าให้ดูเรียบเนียนขึ้นครับซึ่งมีความยาวคลื่นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นาโนเมตรนะครับคุณผู้ชมเราเรียกกันว่า บี บี Laser ใครที่มีสภาพผิวที่ดูไม่สวยงามไม่เป็นฝ้ากระรอยดำผิวผดหรือผิวภายนอกที่ดูไม่สวยเราก็สามารถจะลอกออกไปโดยที่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับเหมือนกับคนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ผิวแห้งแล้วก็ลอกหลุดไปซึ่งในบ้านเรานะครับน้องเบมก็มีแล้วเช่นกัน
โอ้โห ที่ไทยมีแล้วเหรอครับเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวผมผมต้องลองทำแล้ว
ครับ เอาละครับงั้นเดี๋ยวเราจะกลับเมืองไทยแล้วก็ไปทดลองที่นี่พร้อมๆกันครับ
เราได้อัปเดตนวัตกรรมการดูแลผิวระดับโลกกันไปแล้วนะคะ ส่วนพี่เคค่ะ Creative Makeup Director แห่งเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ก็มีเคล็ดลับเนรมิตความเซ็กซี่ในพริบตาด้วยสีปากค่ะ
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวค่ะ วันนี้พี่เคมีเทคนิคของการแต่งหน้าสไตล์ Sexy Dream มาฝากค่ะ เทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ใบหน้าของคุณนั้นดูเซ็กซี่โดดเด่นขึ้นมาทันที นั่นก็คือการแต่งเรียวปากและก็การให้สีสันลิปสติกที่ดูโดดเด่นค่ะ การให้สีสันบนเปลือกตานั้น เราก็เลือกใช้อายแชโดว์โทนสีนูดน้ำตาลเบาๆค่ะ เน้นโครงตาให้ดูคมชัดขึ้นเล็กน้อยนะคะ เทคนิคที่จะวาดเรียวปากให้ได้รูปนั้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องระบายลูกกระจับมุมปากเนี่ยให้เท่ากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ลากจากมุมซ้าย และลากจากมุมขวาเชื่อมเข้ามานะคะ และระบายริมฝีปากด้านในค่ะ ส่วนขอบปากด้านล่างนั้น เราก็จะเริ่มจากกลางมุมปากก่อนนะคะ แล้วก็ลากมุมจากด้านซ้าย แล้วก็ลากจากมุมด้านขวาเข้ามาค่ะ แล้วก็ระบายริมฝีปากด้านในค่ะ และเนื้อของลิปสติกที่ใช้ พี่เคแนะนำเป็นเนื้อลิป matte จะดีกว่านะคะ รูปปากของคุณจะได้ดูโดดเด่นและเซ็กซี่ค่ะ
โห ทราบข่าวมาว่าน้องบิ๊กเอ็มติดใจนวัตกรรมความงามมากเลยนะคะ กลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บก็รีบไปอัปเดตปั๊บเลยค่ะ
เนี่ยครับผมเพิ่งกลับมาถึงไทยก็ต้องรีบมาลอง บี บี Laser เลยนะครับ แต่จะดีแค่ไหนนั้นเดี๋ยวขอเข้าไปลองก่อนนะครับ โดยส่วนตัวของผมก็เอ่อเป็นนักแสดงซึ่งจะต้องเจอกับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง มลภาวะ แสงแดด แสงจากสปอตไลท์ซึ่งมันก็ทำร้ายผิวเราอยู่แล้ว แต่ บี บี Laser คือตัวช่วยที่เข้ามาช่วยทำให้ผิวของผมดีขึ้น ความรู้สึกตอนทำนะก็รู้สึกสบายสบายหน้ามาก มันจะแตกต่างกับเลเซอร์ทั่วไป ซึ่งเวลาทำแล้วมันจะรู้สึกแสบร้อนนะครับ บี บี Laser ก็เป็นนวัตกรรมตัวใหม่จากเกาหลีครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกแล้วนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะอัปเดตนวัตกรรมความงามที่มาแรงในปี สองพันสิบสี่ เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ เอ็ม แคส ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมีประสบการณ์ผิวขาวใสนะคะ กับ บี บี Laser ก็สามารถเข้าไปคุยกันได้ค่ะ ที่ Facebook บี บี Laser ขอขอบคุณคุณหมอโกศินทร์ แจ่มเพชรรัตน์นะคะ ที่พาเราไปเปิดประสบการณ์ไกลถึงปารีส และขอขอบคุณเครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology Skindor Clinic รถยนต์ Chevrolet และสถานที่ถ่ายทำรายการนะคะ Juno Park Gateway เอกมัย และร้าน Secret ค่ะ ติดตามเราได้ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง Instagram living underscore in underscore shape ขอต้อนรับสู่เทศกาลแห่งความสุขวันหยุดสงกรานต์ พร้อมเมนูเด็ดช่วยให้เด็กๆเตรียมพร้อมรับการสอบใน Living in Shape เสาร์ที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ
I want, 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 want you out of my sight.
และอันนี้อะไรคะลูก
เกลือ เกลือ
อือหือ และที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Living in Shape ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health